ตังใครอ่ะ
เออแบ่งกันที่เรา
บ้าไงลงตัวเปล่าคน150
น่าบอก ไม่มีใครเห็น ใครวะ
อีบ้า
ทำไมอ่ะ
ของเขา
อาจจะเอาไหมล่ะ
เอา
เท่าไหร่
150
เออ
มึงเอามาก่อนเดี๋ยวกูโอนให้กูไม่ไว้ใจมึงหรอก
ใคร
ใครไม่รู้ก็อยู่ที่กูก็เป็นของกูเอง
อ่ะ พี่
ฮะ
ตามมาเป้า
มึงนอนผมลอกเลยเนาะ
เปียกฝน
มีคนตามมา
แล้วก็จะตามมาทำอะไรเราอ่ะพี่หนูกลัว
คงไม่ทำอะไรหรอกดูท่าไม่น่าทำเลยมึงอะ
เรายังไง
เจ้ายังไงอะที่กลัวไปหมดแล้วว่าอยู่ในถ้ำอะ ที่กลัวถ้าเกิดจะมีใครมาเราจะ กลัว
หลังจากเราได้แหกถ้ำมา แสนดีใจอ้าว ไอ้เหี้ยตัวอะไร แปลกใจจัง เราอยากจะรู้จริงๆ ทุกสิ่งไป ช่วยแจ้งแถลงไข ให้รู้ความ นี่เราเจอตัวอะไรเนี่ย ทำไมมีถึงสองคนใช่เหรอ แล้วทำไมถึงแต่งตัว เราไม่เหมือนกันแปลกใจในตัวฉันนะ รีบพูดมา กราบขอบคุณ
โอ้ยเหี้ย
ขอบพระคุณค่ะ
จะขอบคุณแน่แล้ววะ
ชิบหาย ร้องไม่แบ่งเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แดกสมุดกรเข้าไปแค่มึงอ่ะ โอ้โห ร้องไม่พัก พี่
ประทานโทษได้เถิด
ดูสิ
ว่าไงเนี่ย ไอ้นายมา
ทั้งหญิงงามทั้งสอง
โอ้ยพี่อุ้ย
เอาไม่ยอมไม่เอาไม่เอายอม
เมื่อยามที่เราได้แหกปากถ้ำออกมา
โอ้ยโอ้ยไม่เอากันมาเอาไหม
เรากินนารีน้อยใหญ่
โอ้ยทำแล้วเอาก็เป็นทำเอาไหม
ได้แตกออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ไม่
ข้าพเจ้าไม่เจอใครแม้แต่คนเดียวแต่กลับกลายว่าเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยก็ไม่ โอ้ยอุตส่าห์มา
มาเจอเจ้าทั้งสอง
โอ้ยกรายมา
เอ๊ะ เราอยากจะรู้จริงๆ
โอ้ โอ้ไม่ได้
ทำไม
โอ้ยนะ
ไม่พูดให้รู้เรื่องอีเวน
โอ้ย
โอ้ยาโอ้ยาเรื่องของมึงเนี่ย
พี่หนูเขินเวลาเจอผู้ชาย
กระเทิน
แล้วมึงก็ไม่รำคาญแทนกูอะ
ชอบ
อะไร
มาไงล่ะมาไงไปไหนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันทักคนแถวบ้านน่ะ มึงไม่ตกใจที่กูเข้ามาในถ้ำอะไรมึงเนี่ย
ฮะ โอ้นี่ดีใจนะเนี่ยใครเข้ามาไม่มีใครเข้ามาได้หรอกโอ้แกเก่งนะเนี่ยเนาะ
โอมมาเลียง
เฮ้ย
เพียงกล้วยไข่
เอา
ถูกไหมถูกไหม
ถูกเองถูกเอง
โอมมาเลียง
เอา
เพียงกล้วยไข่
เอาวายถูกเอา
ปลาสวาย
ไม่ใช่เอามัดแกงไก่ไม่เอา ผมมา
โอมมาเลียง
เพียง
เพียงกล้วยไข่ เอาจันไปเลยใครวะ
ไข่แล้วไปลมกงไง
เอาไปเกี่ยวพ่อ
ไปลมกงไงมาเสื้อขาดหมดแกน
ไม่ได้ล้มไม่ได้ล้ม เมาแล้วไม่มีแรงเดินเอาหัวไหล่ถัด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 มา
ไปเป็นปลาหมอเลยไง
แม่นาง
ฮะ
เจ้านามใดกันเลย
เอ้ยทำไม
กูถามว่ามึงนามใดกันเหรอ
อย่าขอล้อ
ถ้าเอาถ้ำเปิดนี่กูต้องท่องอะไรอ่ะ
ผมมาเลี้ยงไม่ค่อยใคร
ไม่กูจะไปแล้วไง
ไปไหนเอ้า
กูรำคาญมึง
ก็อยู่คุยกันก่อนนานๆมาเนาะ คุยกันคุยกัน ชนะ
เธอชื่ออะไร
สีทนได้
แล้วเธอเล่า
ปรานบุรี
ชื่ออะไรนะ
ปรานบุรี
บานบุรี
จ้า
เธอช่วย ถอดหมวกออกให้เห็นหน้าชัดๆได้หรือไม่ ฮะ
แหม
จะท่าเลย
ใส่หมวกใส่หมวกเลยใส่หมวก
มึงจะตะดุ้งทำไม
ตกใจ
ตกใจทำไม
แม่นาง
จ๋า
เราไม่คิดเลยว่าในถ้ำทาราแห่งนี้
ใช่
จะมีหญิงงามถึงเพียงสอง
เอาเองสวยเองน่ะ
แล้วเรากินรีทั้งหมดไปไหนกันแล้วล่ะ
โอ้ยเขาได้กันไปหมดแล้วเหลือแกก็ฉันแน่
นี่เหลือเจ้าสองคน
เอาหม้อ
แล้วข้าคนเดียว
เอา เร็ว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 
ฉันวิท
อะไร
กัน
แซนด์วิช
ใช่
อะไรสวิต
แซนด์วิช
เอาเหรอ
อยู่กลาง
เอางี้แล้วกันนะ ฉันขอเลือกทีละคนได้ไหม ฉันขอเกี้ยวทีละคน แต่ถ้าใครถูกใจฉัน
ไอ้
ฉันจะเลือกคนนั้น
โอ้ย
ไปเป็นพ่อเรา
ว่า
โอ้
เป็นเมีย
ไปเป็นเมียเรา
จ้า
ได้หรือเปล่า
ได้เอง
เราขอเลือกแม่นางคนนี้ก่อน
จ้า
เพราะดูจากชุดเธอพร้อมจะเป็นเมียเรา นี่เธอใส่ชุดนอนอยู่ในถ้ำนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่มันเข้ามาในที่นอนแล้วไงก็จะนอนแล้ว
เราขอเกี่ยวกับเธอก่อน ส่วนแม่นาง ชิมเป็นซีรอตรงนี้
ปานบุร
บานบุรี
ี ฉันจะนั่งดู
เธอนั่งดูตรงนี้
ไอ้
เชิญฉันขอเกี่ยวกับเธอก่อนแล้วกัน
จ้า
เกียร์นะสิ
โอ้
ไม่แก้มเขาขาว ลูกสาวใคร
สาวพ่อเตะ
ช่างสวย ใช่ไรน่ารัก เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่ใหญ่โอ๊ย
พอแรกเจอ
พี่ใหญ่เปล่าพี่ใหญ่เปล่าโอ้ยตกใจไปเลยอุ้ยเมื่อกี้ก็อุ้ยวิญญาณเกือบออกจากร่าง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้โหใจเย็นอย่าเพิ่งสละร่างไปไหนนะจ๊ะเดี๋ยวร่างเน่า
โอ้โห นี่มึงอยู่นี่ผีคุมมึงอยู่เหรอ
แม่แก้มขาว ลูกสาวใคร ไม่ถึงสวยใช้ไรน่ารัก พอแรก เจอได้ รู้จัก ไม่ช่าง งามนัก จริงนี้
ให้กูตอบไป
ต่อไปที่ลิเก
กลัวชายปิ้นปอก
เอาคีย์กูด้วยเอาคีย์กูด้วย
ออก
ร้องคีย์กูด้วยเอาห่วงมึงห่วงกูด้วยโอ้ยจี้ผาร้องไม่ห่วงกูเลยอ่ะเอาคีย์กูด้วย
กลัว มึงกระซิบกูสิ
กลัว
กลัวกลัว
กลัว
กู
กลัว กลัว
กลัวชายปิ้นปอก ออกปาก บอกรักเรา มากเมื่อใหม่ๆ บอกรักไม่ปาน นานๆไป กลัวพี่จะนาย หน้าหนี
ที่จะรักเธอ แม่คนงาม พี่อยากขอถาม
ไอ้จิ๊บหายไม่ห่วงกูเลย
พี่อยากขอถามอีกสักเที่ยว เจ้า จะรักพี่เพียงคนเดียวจะไม่แลเลี้ยวหลีกลี
พอเนื้อเรื่องออกรถ เวลาก็หมด
อย่ารู้มากดิอย่ารู้มากดิเขายังไม่เลิกยังไม่เลิก
อีนี่รีบ
เฮ้ย ทำดีๆดิอย่ารู้มากดิเขาเรื่องร้องกันอยู่ ทำดีๆดิทำดีๆมึงยืนตรงนี้ มึงยืนตรงนี้มึงยืนตรงนี้ อยู่นี้ อยู่นี้เอออยู่เฉย ไม่สวยจริงๆหญิงจ้า อยากเจรจา กับเจ้า
โอ้ย ไงวะ
ลุกมาร้องลุกมาร้องดิเร็วเร็ว เร็วเร็ว
มาพูดจาเอามาแล้วฝนน่ะ
ยังไม่ใช่
ใช่น้ำค้าง
น้ำค้าง
พี่ร้อง
น้ำค้างแรง
ร้องเร็ว
พี่ร้อง
สวยจริงๆคนนี้
แม่ดอกรักแต้มแก้มใสๆขอเสียงปรบมือให้ บิ๊กสิงห์
วันนี้เวลาการแสดงหมดลงแล้วครับผู้ชมครับฝนตกพอดี
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบิ๊กซีครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับพวกเราทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณพี่วันขอบคุณพี่ตาลขอบคุณพระเอกชัยศรีวิชัยนกพงศกรพร้อมด้วยตูมตามและศิลปินทีม